ส้มฉุนลอยแก้วนะคะ มาดูวิธีการทำนะคะ เทคนิคในการแคะ เม็ดลำไยออกนะคะ เราจะใช้ช้อนสเตนเลสของเรานะคะ กดลงไปแล้วหมุนให้รอบนะ เราจะใช้ลำไย100 กรัมนะคะ เทคนิคนี้นะคะจะทำให้เนื้อลำไยเนี่ยกรอบเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ง่ายในการแคะเม็ดออกนะคะ แล้วก็ใช้ปลายช้อนนะคะ แคะเปลือกออกนะคะ จนหมดนะคะ เราก็จะได้รสชาติลำไยที่กรอบเหมือนเดิมนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เมนูนี้ก็จะเป็นพระเอกของเมนูคือส้มซ่านะคะ เขาเป็นตระกูลเดียวกับมะกรูดแต่ผิวเขาจะเลี่ยมนะคะ เราก็จะมาทำอาหารได้หลากหลายนะคะ เมนูนี้นะคะ เราจะใช้เปลือกผิวส้มซ่านะ เราใช้มีดนะคะ ค่อยๆปอกผิวเขาออก ไม่ให้เขาติดสีขาวนะคะ เพราะถ้าติดสีขาวแล้วจะทำให้รสชาติของเมนูอาหารนี้จะขมนะคะ พอเราทำได้เรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราผ่าส้มซ่าออกให้นะคะ เราจะใช้ส้มซ่า1ลูกนะคะ เราก็คั้นน้ำออกนะคะ แล้วก็ใช้ผ้าขาวบางกรองนะคะ เมนูนี้จะเป็นเมนูส้มฉุนนะคะลอยแก้วนะคะทำให้สดชื่นแล้วก็จากธรรมชาติเลยนะคะ พอเราก็จะใช้สับปะรด1ชิ้นนะคะส้มโอ1ชิ้นนะคะ แล้วก็ เนื้อลำไยที่เราแคะไว้นะคะ แล้วจะใช้น้ำดอกมะลิที่เราค้างคืนไว้ในตู้เย็นแล้วนะ มันจะได้กลิ่นที่หอมนะคะ แล้วก็น้ำเชื่อมที่เราเชื่อมเอาไว้นะคะ100 กรัมไซส์ส้มฉุนนะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะ เราลอยลงไปแล้วนะคะ เทลงไปนะคะในถ้วยนะ เราก็จะใช้ผิวของส้มซ่าที่เรา ปอกไว้นะคะ บิดลงไปนะคะ เพื่อให้กลิ่นของส้มซ่านี่ออกมา มันจะมีความหอมและสดชื่นจากธรรมชาติ ช่วยขับคลายร้อนมากๆ แล้วก็จะขิงอ่อนซอยนะคะ 5 กรัม แล้วก็หอมเจียว 10 กรัมนะคะ ค่อยๆโรยลงไปนะคะ ชอบสาระดีๆแบบนี้ฝากติดตามเพจทานหวานได้สุขภาพดีบายโค้ชนิตยานะ